รายการเชฟตี๋ของเรามีช่วงใหม่ขึ้นมาแล้ว
นั่นก็คือช่วงอะไรครับ
เมนูแปลก
แดกได้ปะ
นั่นเลย เอ้ยไหนลองกินหน่อยดิ
อ่ะเส้นเดียวกัน
ฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอ็มเองจาครับ
ผมตีเชฟตีอยู่บ้านไม่อดตาย by เชฟตี๋เราจะพูดหลายตีมากเลย
ครับผมแน่นอน คนกำลังงงว่าเอ๊ะผมมาทำไมวันนี้
ครับคนกำลัง นั่นนะสิ
เพราะว่าวันนี้ครับผมคุณผู้ชมรายการเชฟตี๋ของเรามีช่วงใหม่ขึ้นมาแล้ว
นั่นก็คือช่วงอะไรครับ
เมนูแปลก
แดกได้ปะ
นั่นเลยเสียงสั้น
แป๊บนึงนะผมขอโทษนิดนึงเอาออกก่อน
ก็ออกก่อนผมว่ามันจะคุยไม่รู้เรื่องคือต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ครับผมที่เป็นช่วงใหม่เนี่ยพี่ตี
ไอ้นี่มันมัว ครับ
เรียกว่าเป็นรายการที่เราอ่ะจะเอาเมนูแปลกๆจากคอมเมนต์คนดูหรือว่าเขาสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเป็นอันนี้กับอันนี้แล้วทำแบบนี้กินได้หรือเปล่า
เราก็เลยมาทดลองให้ดูซึ่งในเทปแรกครับคอมเมนต์มากมายก็ยังไม่มีก็เลยเอาความเห็นจากน้องๆทีมงานนะฮะนั่นก็คือสปาเกตตี้
ใช่ ใช่ เส้นเจลลี่สีสวยตบมือสิ ได้อยู่ไม่พอดีอ่ะน้องมันเห็น
แล้ว ก็เลยสงสัยไงว่าจะมากินทำเป็นอาหารได้ไหม
ว่าเส้นมันเหมือนสปาเกตตี้ไง ได้ไหมและสำหรับเส้นสปาเกตตี้เราใช้วันนี้ครับผมบอกแบรนด์นะฮะนี่เป็นช่องทางสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับผมบอกเลยนะฮะทุกแบรนด์ทุก product เข้าได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมเราใช้
สปาเกตตี้ฮาริโบและที่สำคัญครับเป็น vegetarian นะฮะแสดงว่าเขาต้องใช้แบบพวก
สายผัก
สายผัก
พี่ตีเอ้ยไม่ใช่คนละผักกันผัก
อย่างเงี้ยคนละผักเอาผักผลไม้ซึ่งวันนี้ฮะเราจะมาทำ2ซอสเอาไว้ราดกับสปาเกตตี้ฟุตตี้ของเรานะฮะ
ผลไม้ ใช่ครับ
นั่นก็คือซอสแรกคือซอสขาวเป็นครีมซอสอีกซอสหนึ่งเป็นซอสอะไรครับ
ซอสแดงครับ
ซอสแดงเป็นซอสมะเขือเทศ
ไม่แต่ต้องบอกก่อนนะว่าไอ้เจ้าคือเราเหมือนจะทำกันเหมือนจะทดลองอ่ะเป็นห้องทดลองแหละชุดเราเลยเป็นอย่างนี้ไง
ทดลองอันนี้ ครับผม
ส่วนผสมเลยทุกอย่างในเมนูนี้มันจะมีอะไรที่เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้แต่ว่าภาพรวมเนี่ยไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูท้ายรายการกัน
ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะเพราะมันคือการเอาของคาว
ของหวานมาทดลองไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูมาเลยผมว่า
ผสมกับของหวาน ใช่ เราลองชิมก่อนได้ไหมอันนี้
เลยลองชิมก่อน
เราจะได้รู้ไงว่าแบบมันควรจะเหมาะแบบไหนแบบร้อนหรือแบบเย็น
ใช่ใช่ปึ๊บเอ้ยไหนลองกินหน่อยดิ
อ่ะเส้นเดียวกัน
ฉัน
เฮ้ยมันก็หวานหวานเปรี้ยวๆจริงๆมันอร่อยอยู่แล้วนะ
มันเปรี้ยวด้วยเหรอ มันก็คือเยลลี่เส้นทั่วไปเดี๋ยวมาดูว่าได้ป่ะไปดูขั้นตอนการทำเลยครับผม
กินอะไร กลับมาแล้วครับเราจะทำซอสแรกก็คือซอสขาวซอสแดงคือซอสมะเขือเทศครับมันเป็นเบสพื้นฐานอาหารนะฮะมันก็คือมีซอสขาวซอสแดงซอสขาวเนี่ยทำจากนมซอสแดงทำจากมะเขือเทศเริ่มต้นเราทำซอสขาวก่อน
แค่นั้นเลยแบ่งง่ายๆเลยก็คือ
แบ่งง่ายๆใช่เริ่มต้นฮะซอสขาวไม่มีอะไรมากครับมีแค่เนยนมแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับเกลือพริกไทย
แดงมะเขือเทศขาวนม ครับ แค่นี้เลย
แค่นี้เลยคุณจะได้ซอสขาวครับเป็นใส่เนยก่อนครับ
ใส่อะไรก่อน ใส่หมดเลยป่ะครับ
ใส่แค่ครึ่งเดียวครับ ต้องบอกก่อนว่าไอซอสเนี่ยจริงๆมันเอาไปทำใส่แบบพวกมักกะโรนีสปาเกตตี้ได้ใส่ได้เลยนะ
ปกติ ก็คือปกติได้ คือมันมาเพี้ยนตรงวัตถุดิบหลักนี่แหละตรงเส้นแต่ว่า
ใช่ไอตรงเส้นเนี่ย
น้องมันสงสัยไงตามที่รายการเราต้องไม่นั่นอยู่แล้ว
ไอเด็กพวกนี้มันขี้สงสัย
มันอยากรู้ไอ้พวกนี้มันอยากรู้ยังไงต่อครับ
อยากรู้ครับ แล้วเราก็ใส่แป้งลงไปครับผมหมดเลยครับ
หมดเลยป่ะครับ สัดส่วนนะฮะ
สัดส่วนไม่มีฮะ
ก็เดี๋ยวขึ้นให้นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึงแต่เดี๋ยวขึ้นให้
เดี๋ยวขึ้นให้ ใช่ นี่เนี่ย
ยังไงต่อครับ
เสร็จแล้วครับพอแป้งสุกนะฮะเราก็ใส่นมนมต้องเย็นนะครับอันนี้นมต้องเย็นเพราะว่าถ้าเราใส่นมร้อนไปแป้งมันสุกไปเลยก็เป็นเม็ดๆนี่
ต้องเย็นได้ไหมทำไมครับ อ๋อยังไงต่อ
รู้ไว้ แล้วก็เพิ่มนมอีกนิดนึงครับ
เฮ้ยแล้วมันมีแค่นี้เลยพี่ดี
มีแค่นี้เลยครับ
จริงเหรอเพิ่มนมอีกนิดนะครับ
จริงครับ เพิ่มนมอีกนิด
และสำหรับนมที่เราใช้ในวันนี้ครับใครจะเชื่อเมจิ CP เมจินมโค
ครับ
100% แม่พูดเหมือนเป็นลูกค้านี่ขนาดไม่ลูกค้ายังพูดขนาดนี้นะครับเนี่ย
นี่ ไม่ใช่นมพองมันเลยนะ
พร่องเดี๋ยวผมจะเท
พร่อง เทครับ
เยอะไหมฮะ
หมดเลยครับ
ลูกค้าเข้าได้ครับผมเข้าได้ทุกจุดครับผม
ครับผมแล้วก็ต่อไปใส่เกลือครับ
ใส่เกลือกล้วยอบเนย
เลยกลัว
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็ใส่เกลือปรุงรสนะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวรอให้มันสุกครับสุกมันก็จะข้นขึ้นแค่นั้นเลยแล้วก็ปรุงรสเพิ่มด้วยพริกไทย
แค่นั้น
ใช่แล้วก็
ฮะแค่นั้นเลยเหรอ
จะใส่ชีสก็ได้แล้วแต่ความชอบครับ
ใส่ปะเราใส่ปะ
เราใส่ครับ
ใส่ชีสนะฮะ
เลยใส่หน้ามึงถามเยอะ
เฮ้ย น้องเอง
นะฮะแล้วก็เราคนให้ข้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสุกแล้วก็ใช้ได้
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัดภาพไปดูอินเสิร์ตกันเลยครับตอนคน
ครับผม กลับมาแล้วนะฮะอันนี้ซอสเราสุกเรียบร้อยฮะก็จะมีลักษณะข้นอย่างนี้
กลับมาแล้ว จะรู้ได้ไงว่าสุก
ดูปฏิทิน ไม่ใช่นะฮะก็ดูว่ามันข้นแล้วหรือยังนะฮะหลักการง่ายๆก็คือนี่เอานิ้วปาดที่ไม้พายครับปุ๊บแล้วมันไม่ย้อยลงมาก็คือใช้ได้
ปึ๊บ อ๋อ
เนี่ยเส้นเนี่ยมันจะไม่ย้อยลงมาเห็นไหมเนี่ย
อย่าดูน้องอย่าดูคนดูงั้นเดี๋ยวเราระหว่างรอพี่
แล้วก็ปรุงรสอันนี้
ปรุงรสให้แซ่บหนอ
พริกไทย
เสร็จยังอันนี้
นะอันนี้เสร็จแล้วครับ
พักไว้ก่อน
พักไว้ก่อนต่อไปฮะเราจะมาทำไอตัวซอสมะเขือเทศง่ายดายครับอันนี้ก็ง่ายเหมือนกัน
พักไว้ก่อน ง่ายดายเลยเหรอ
ใช่
งั้นเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมเตรียมเส้นตรงนี้รอนะ
ได้ครับนะฮะก็อันนี้ก็ง่ายๆฮะรอให้ไอ้น้ำที่มันอยู่ในหม้อเนี่ยระเหยออกให้หมดก่อน
<laughs> ซึ่งไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ซึ่งไม่เกี่ยว
แล้วก็แนะนำนะถ้าใช้หม้อที่มีความหนานิดนึงมันจะดีครับแล้วก็ใส่เนยฮะหรือน้ำมันก็ได้อันนี้ เรารวยฮะเราใช้เนยต่อไปครับเราใส่หอมใหญ่ลงไปผัด ใส่กระเทียม อันนี้เราก็ผัดหอมกับกระเทียมให้สุก
ให้แบบกลิ่นหอมโชย
ให้กลิ่นหอมมันจะใสหอมสุกมันจะใสอันนี้คือกินได้จริงๆนะไม่ใช่แบบ
ไอตัวซอสบอกก่อนนะว่าตัวซอสนี่กินได้นะ
ไม่ใช่ กินได้จริงๆซอสเนี่ยไม่ได้เล่น
ปกติ ไม่ได้เอาของกินมาเล่นนะครับมันกินได้จริงๆครับ
มันต่อไปครับอันนี้เราจะเพิ่มความข้นและหวานให้กับตัวซอสเราอันนี้เรียกว่า
นี่อะไรอ่ะ
tomato paste
คือ
มันก็คือมะเขือเทศเข้มข้นที่เขาไปบดแล้วก็ไปตากให้มันระเหยน้ำแบบเอาน้ำออกกรองน้ำออกให้มันเยอะใช่
เอาชื้นๆออกหน่อยมันจะได้แบบข้นๆใช่ไหมหาซื้อได้ที่ไหนครับเนี่ย
แต่ ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปครับแต่ว่าเทคนิคนะฮะเวลาเราใส่ซอสมะเขือเทศเข้มข้นเนี่ยเวลาเราใส่ไปแล้วเราต้องผัดให้มันสุกดีนะฮะมันก็เหมือนพริกแกงบ้านเราปะพริกแกงบ้านเราเราก็ต้องผัดให้มันแบบได้ที่ก่อนเราถึงจะใส่เนื้อสัตว์อันนี้ก็ผัดให้แตกเหมือนกันมันจะหวานขึ้นแล้วก็ข้นขึ้น
ถึงปะ อ๋อ ให้มันแตกนะ มันจะไม่เปรี้ยวใช่ไหมครับ
ไม่เปรี้ยวครับ
ไม่พี่อะเปรี้ยวป่ะครับ
วัดกันปะล่ะ
นี่
นี่
ไม่ใช่เมนู
มันจะดำๆนิดนึงนะครับไม่เป็นไรต่อไปครับ <laughs> เราใส่มะเขือเทศลอกเปลือกสับใช่
หมดเลยเหรอ นี่คือแบบมะเขือเทศสดเหรอ
มะเขือเทศเขาเอาไปลอกเปลือกครับแล้วก็เอามาสับเป็นชิ้นๆอันนี้นะฮะเราจะใช้เวลาเคี่ยวนิดนึง
ใช่ประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
น่าจะเล่นสัก12 ชั่วโมง
มะเขือเทศยิ่งเคี่ยวนานยิ่งหวานครับอันนี้เป็น
อ้าวความรู้ใหม่
อูมามิแล้วก็ใส่น้ำมะเขือเทศลงไปด้วยเรียบร้อยครับอันนี้อย่างเดียวรอเวลาครับมันจะข้นขึ้น
เสร็จแล้วรอเวลา เพราะฉะนั้นตัดภาพไปดูอินเสิร์ตครับผม
ตอน ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ
เฮ้ยบ้านอ่ะ
เรามาต่อกันด้วย
ไวเหมือนโกหก
ไวดิเราทำเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไวนะยืนรอนานอยู่เหมือนกัน
สุดท้ายเราใส่โหระพาครับฉีกลงไป
ทำไมต้องฉีก
เพราะว่าถ้าเราหั่นมันจะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ครับผม เมื่อกี้เพดานร่วงนะฮะ
สำหรับลูกค้าเพดานนะครับ ฝ้ากระเบื้อง
ใช่สี
มาได้หมด
ได้หมดครับผม
ได้หมดราคาคุยกันได้เข้ามาได้
ครับผมแล้วก็ใส่โหระพาเมื่อกี้คุณถามอะไรถามว่าอะไรนะทำไมต้องฉีกเพราะว่าถ้าหั่นแล้วมันจะเลอะมีดครับก็เลยขี้เกียจ
ทำไมต้องฉีกครับผม อ๋อจะได้ไม่ต้องล้างมีดจะบ้าไปแล้ว
ไม่ใช่อันนี้ฉีกฮะน้ำมันหอมระเหยมันจะได้ออกมาครับแล้วก็ใส่ลงไปนี่ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวพอ
และระหว่างนี้ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
ก็ทำซะสิ
กดสักอย่างหนึ่งไม่แต่ต้องบอกก่อนผมว่ากดกระดิ่งทิ้งไว้ไม่เสียหาย
ใช่ครับผม ใช่มันจะได้แจ้งเตือนไงจะได้รู้ว่าเอ้ยมาแล้ว
ใช่ มาแล้วไอ้พวกปัญญาอ่อนนี่มาอีกแล้ว
ข้าม เลยข้ามไม่ต้องดู
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เอาจะได้เข้ามาดู
ฝากกดไปด้วยเพราะตรงนี้เรากำลังแบบทำการบ้านกันใหม่อยู่นะครับผมมีรายการใหม่ๆรอคนอยู่เพียบเลยเสร็จเรียบร้อยครับ
ครับผม นะ ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะมาประดับตกแต่งจานกันนะอันนี้เดี๋ยวอุ่นอีกทีนึงแล้วก็มาราดให้ดูโอเคนะครับ
เฮ้ยเราต้องอุ่นอันนี้หน่อยไหม เสร็จแล้วครับผมกับเมนูแปลกแดกได้
อ่ะป่ะ
อ้าวเปล่ากับเมนูนี้ครับ
ครับผม นะฮะสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนะฮะแล้วก็เป็นสปาเกตตี้ครีมซอสใช่
เสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวไปลองชิมกันเลยจ้าและขั้นตอนที่สำคัญที่สุดการทำอาหารอย่างเช่นเคยครับ
ครับผมเราก็ต้องมาชิมกันว่ามันจะรอดไหม
ใช่อ่ะ
ครับผม
ในเมื่อผมเป็นน้อง
ครับ
ผมให้พี่กินก่อนครับ
ขอบคุณมากครับนะฮะ
เอาไหนก่อนเอานี้นะ
ผมอันนี้ก่อน
ผมว่าจะเยอะเลยฮะ
เส้นเดียว
ทำไมถ้ามัน work ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกินเยอะได้
เป็นไงครับ คิดมาดีแล้ว คิดมาดีแล้วครับว่าของคาวไม่ควรมารวมกันแต่ก็ไม่แย่นะมันก็ดูแบบเป็นผลไม้นะ
กินกับของหวาน มันผิดที่ความเปรี้ยวของเส้น
ใช่เส้นมันเปรี้ยวมาก
คือแต่ว่าจริงๆอ่ะใบโหระพาช่วยได้เยอะ
ใช่
สรุปครับผมสปาเกตตี้ซอสแดงกับ
กับเส้นแอปเปิ้ล
dislike ครับ
ครับผม
dislike ไปหนึ่งไม่ work นะครับหนึ่งอันละ
ถ้ากินแยกกันน่าจะดีกว่ากินเล่นๆน่ะ
กินปกติ
ไม่น่ารวมอ่ะเอาจริงไม่น่ารวม
มาที่
อันนี้อย่าบอกนะว่าคุณจะกินก่อน
ผมกินก่อน
อันนี้ผ่าน
เหมือนโยเกิร์ต
ขนมหวานนะเนี่ย
กลายเป็นของหวานตรงกลาง
กลายเป็นของหวานเลยทันที
มันกลายเป็นเยลลี่ในโยเกิร์ต
อร่อยแบบ
อันนี้ผ่าน
อันนี้ผ่านอร่อยด้วยอร่อยเลย
อันนี้เอาไว้กินตอนแบบนั่งชิลๆดูทีวีแล้วก็ชิลโยเกิร์ต
เราได้รังสรรค์เมนูขนมหวานใหม่แล้ว
สำหรับสปาเกตตี้ครีมซอสกับเส้น
สตรอเบอรี่ แอด
ไฮไลท์ครับ
ครับผมอร่อยครับอันนี้
อันนี้ดีอยากทุกคนได้ชิมกันแปลก
มันกลายเป็นว่ามันหวานแล้วก็มีเปรี้ยว
ใช่มันเลยกลายมัน texture มันเลยเหมือนโยเกิร์ตเพราะว่าความเปรี้ยวของเส้นมันออกมาโดนกับความข้นของ
อร่อย ใช่โอ้ยอร่อยจริงอันเนี้ย
ครีมซอส work โอเค
เฮ้ยลองมากินนะอันเนี้ยได้แล้วจริงๆน่าจะเข้ากับเส้นอื่นด้วยรสอื่นด้วยนะ
เดี๋ยว ให้น้องลอง เป็นไปได้ต้องลอง
เป็นไปได้
รอบหน้าต้องลองครับผมแต่ว่าวันนี้ขอบคุณคุณทุกท่านที่ทนดูถึงตอนนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่มี
ครับผม ครับ อยากให้คอมเมนต์
คอมเมนต์เข้ามา
เมนูแปลกครับอยากให้เราลองเอาอะไรมาผสมกับอะไร
ตัวอย่างให้ดูเป็นกุ้งอบช็อกโกแลตต้มข่าไก่นมเปรี้ยวเนี่ยอย่างเงี้ยได้หมดได้หมดจินตนาการออกมาเยอะจินตนาการออกมาเยอะครีเอทีฟหน่อยไม่เอาแบบปัญญาอ่อนอุจจาระผสมฉี่ไม่เอานะครับใช้ความคิดหน่อยนะเวลาเม้นต์นิดนึงนะนิดนึงนิดนึงขอแบบครีเอทีฟครีเอทีฟแล้วเดี๋ยวเราทำให้แล้วก็เราจะเลือกคอมเมนต์นั้นขึ้นมา
เช่น ครับ ฝากนะฮะ
ฝากอะไร
คอมเมนต์มา
ต้องคอมเมนต์
เยอะๆเดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูครับแล้ววันนี้ครับ
ได้ ครับ วันนี้ลาไปก่อนจ้าไงฝากด้วยกดไลค์แชร์ subscribe อีกรอบหนึ่งแล้วกันกดไว้เดี๋ยวมีคอนเทนต์เยอะๆอีกเพียบเลยครับผมไม่คิดไม่พูดอะไร
ครับ ดีมาก ไม่พูดเลย
รอพูดเลยวันนี้ไปก่อนไปก่อน
สบายมาก ทำงานกับเอ็มสบายมากไม่ต้องพูดอะไรเลย